ก วันนี้พ่อกับแม่จะไปส่งนะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ด้วยความยินดีจ้ะลูกรัก เร็วคุณครับ พวกเราไปส่งลูกก่อนครับคุณ เดี๋ยวค่อยไปส่งที่ทำงานต่อ เร็ว โรงเรียนอยู่ โรงเรียนได้ตกผ่านไปประมาณ 200 กว่าเมตรนะครับ ใบบัว เป็นเด็กสาวที่เธอนั้นเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ในโรงเรียนอนุบาลซากุระ เธอนั้นเป็นเด็กที่น่ารัก น่าเอ็นดู ลูกถึงโรงเรียนแล้วลูก พ่อไปแล้วครับ ครับ คุณลูก ขอบคุณมากเลยค่ะพ่อ ป่ะคุณ รีบไปทำงานกันเถอะค่ะคุณ ก่อนที่มันจะสายไปแล้ว เร็วครับ เร็วครับ เร็ว เร็วคุณ ขอโทษ ขอโทษ ไปที่ทำงานก่อนนะครับ คุณเจอมา เร็วครับคุณ ก่อนที่ผมกำลังจะทำงานสาย หักจากคุณ นี่แหละทำงานมากเลยก็ วันนี้ไม่กล้าทำโอที เพราะต้องกลับบ้านไปดูหนังกับคุณ เออ มาทำดีกว่า เดี๋ยวคุณ ถึงโรงเรียนแล้ว ไปเรียนดีกว่า การบ้านก็ยังทำไม่เสร็จ ทำดีกว่า ยาฮูฮ่าสนุกจริงๆเลย สนุกมากเลย โอ้โหฮ่าฮ่าฮ่า อืม นี่เธอ ฉันขอเวลานอกอ่ะ ฉันต้องกินแซนด์วิชสักหน่อย นี่เธอ ฉันขอกินแซนด์วิชหน่อย เออ ขอบใจนะที่กินหมด รีบไปเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกเข้าท่าสักหน่อยดีกว่า ทำไงดีตอนนี้ ทำไมเยนั่นถึงทำตัวแปลกๆอะเนี่ย ฉันได้ข่าวว่าเขาแพ้แซนด์วิชคราวนี้ไม่ธรรมดา คราวนี้เขาน่าจะแพ้อย่างจริงจัง เอ๊ะ นี่คุณ เราว่าเย็นนี้เราไปรับลูกกันเถอะ ค่ะคุณ บ๊ายบายนะจ๊ะแก้ว ตาเอ๋ย บ๊ายบายจ้า ใบบัว ไปเล่นเยนั่นดีกว่า ไปเล่นชิงช้าดีกว่า เดี๋ยวก่อน จะไปไหน เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรเนี่ย ทำไมมันคุ้นตาแปลกๆ ฉันจำเสียงนี้ได้แล้ว เราไปดูซะหน่อยแล้ว ช่วยทำแซนด์วิชให้หน่อย ไม่นะ นี่มันต้นกล้านี่นะ ไอ้นะ นี่มัน โอ้โห เจอกันตั้งแต่วันศุกร์เลยเหรอเนี่ย กลัวแล้ว ออกไป อย่ามาหลอกหลอนฉันเลย ว้าย เจอกันตั้งแต่ 2 ทุ่มเลยเหรอเนี่ย ทำไงดีเนี่ย มันไม่มี ไม่นะ ไม่นะ นั่นมันลูกสาวคุณ ไม่นะ ไม่ พ่อขอโทษนะลูก พ่อไม่ได้ตั้งใจทำให้มาเกิดเรื่องแบบนี้เลย คืองี้นะคะ หนูเจอผีค่ะ ก็เลยต้องมาเดินขวางถนน พ่อขอโทษนะ ที่บังเอิญไปชนลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่หนูเห็นผี ผีหน้าตาเป็นยังไง มันก็น่าจะหน้าตาคล้ายเพื่อนหนู แต่หน้าใหญ่นิดนึง คงจะเกิดจากการแพ้เรื่องแซนด์วิชนะคะ เห็นเขาทำตัวแปลกๆ ฟังนะลูก เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้น เขาเนี่ยไปปลิดชีพตัวเองกลางถนน เพราะถูกบูลลี่ ก็คิดว่าโลกใบนี้มันโหดร้าย แต่เขาคิดผิด แต่เขากลับคิดใหม่ ว่าเขาจะไปแก้แค้นเด็กพวกนั้น เขาเนี่ยพยายาม เนื่องจากว่าเขาเนี่ยถูกล้อว่าเป็นเด็ก ที่ไม่มีปัญญากินแซนด์วิช แล้วแถมยังถูกบางแกล้ง บางทีก็เอาเบื่อที่เอาพกไข่เนี่ยมาปาเล่น บางทีก็พกเนยถั่วมาแป จนใบหน้าแก้มแดงก็น่าจะเลือดออกหนัก เบ้าตาจนเลือดออก จนก่อนตายเนี่ย เขาได้เอาตัวเองมาเป็นถึงขีดสุดที่เขาจะต้องเลือด ลูกนอนโรงพยาบาลไป3 คืน เนาะ เนาะ ลูกพ่อ ค่ะพ่อ จบแล้วครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ